สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันพุธที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีครับ ก็ แฟนรายการคงทราบกันนะครับว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยที่จะแจกให้กับประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนี่ ตอนนี้ก็เป็นกระแสมากเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางดร.ธาริสา วัฒนเกสนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยได้ออกมาโต้แย้งในประเด็นนี้ วันนี้ผมได้ มีโอกาสนะครับที่จะสัมภาษณ์ ท่านศาสตราจารย์ดร.กิตติ ลิ่มสกุลครับเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยและปัจจุบันท่านเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเป็นที่ปรึกษาของคณะขับเคลื่อนนโยบาย พรรคเพื่อไทยจะมาให้ความกระจ่างแล้วก็โต้ในประเด็นของ ดร.ธาริสา วัฒนเกสในฐานะที่ท่านเป็นอดีตนักเรียนญี่ปุ่นด้วยกันสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณชีพธรรมครับ
ขอบคุณที่อาจารย์ให้เกียรติกับช่อง
ครับครับ
YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับเออคือครับ
ครับเรื่อง ในในประเด็นเงิน ดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยอาจารย์ได้มีส่วนร่วมกับคณะนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
เออเป็นคนที่ไม่ได้คิดเป็นคนเริ่มต้นแต่เข้าใจอยู่ก็คุณหมอมิงนะคุณหมอพรหมินทร์แล้วก็ทางทีมงานเขานะ
ครับผม
ทั้งท่านเศรษฐาเนี่ยเขาก็คุยกันแต่เคยมาถามผมเสมอ
ครับ
เรื่องของเอ่อ multiplier effect หมายถึงผลกระทบอ่ะ
ครับผม
ผมก็ให้วิธีคิดและตัวเลขไปแล้วรวมทั้งการคำนวณ เอ่อหนึ่งหมื่นเป็นเท่าไหร่ถ้าห้าพันละห้าพันต่อหัวเป็นเท่าไหร่
ครับ
ผลกระทบเป็นยังไงเนี่ยผมทำให้กับทางคุณหมอพรหมินทร์และในพรรควนวนเวียนอยู่ในพรรคเป็นเอกสารหลักฐาน
ครับ
ซึ่งวันสองวันเมื่อวานนี้ทางประชาชาติธุรกิจได้ลงอยู่
ครับ
ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
เป็นเอกสารต้นต้นล่างต้นต้นล่างครับในคำอธิบายครับครับ
ได้ลงได้ลง ต้นร่างของนโยบาย แต่พอดีผมได้เห็นในกลุ่มไลน์ที่ ได้ส่งกันมาอาจารย์ได้เขียน โต้
ครับ
ดร.ธาริสาวัฒนเกสอดีตผู้ว่าธนาคารประเทศไทยอดีตนักเรียนญี่ปุ่นด้วยกันอ่ะลองอาจารย์ลองดูไล่เป็นข้อๆหน่อยสิครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับครับครับ ครับครับครับ ครับครับได้ครับได้ครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความเอ่อเอ่อเคารพนะฮะเพราะท่านธาริสาเป็นรุ่นพี่ผม
ครับ
แต่อยู่คนละมหาวิทยาลัยท่านอยู่ที่มหาวิทยาลัยเคโอซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากของญี่ปุ่นเป็นแต่เป็นเอกชนนะครับ
ครับ
ส่วนผมอยู่มหาวิทยาลัยนาโกย่าเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลไทยนะครับเออรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เอ่อซึ่งก็เอ่อก็ขอโต้เลยต่อไปนี้ท่านท่านธาริสานี่คืออย่างนี้ก่อนอื่นเนี่ยเอ่อเราจะต้องเข้าใจเรื่องของคำว่า digital money ก่อนนะโทเค็นเนี่ยมันมีคำว่าโทเค็นดิจิทัล
ครับผม
ต่างๆเนี่ยมันเป็นศัพท์ใหม่มันเป็นกระแสเข้ามาใหม่ต้องเข้าใจคำว่า เรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยมันก็คือจริงๆเป็นสิทธิมันมีอยู่สองอันนะโทเค็นเนี่ยอีกอันหนึ่งเป็นคล้ายๆว่าเป็น โทเค็นเป็น coin หรือเหรียญเนี่ย
ครับ
สองอันนี้มันคล้ายกันแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็คืองานของอันเนี้ยมันคือโทเค็นก็คือการแสดงสิทธิ์เฉยๆถ้าจะพูดเนี่ยถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยนี่นะมันคือคูปอง
ครับ ครับ
หรือ เอ่อ voucher ที่แจกให้ไปว่ามีเงื่อนไขว่าคุณต้องใช้ให้หมดนะในหกเดือนนะเราใช้ในรอบรัศมีสี่ตารางกิโลนะ
ครับ
แล้วก็สามารถไปแลกสินค้าบริการได้ยกเว้นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ไม่ไม่ ไม่ต้องโต้เถียงกันมาก นะครับเอาละทีนี้ประเด็นของท่านธาริสาอยู่ตรงไหน
อ่าข้อไล่ไล่เป็นข้อไล่เป็นข้อที่อาจารย์ส่งละส่งไปไลน์นะครับ
ท่านธาริสาก็ ครับได้ครับที่ผมเขียนลงไปเพราะว่า ผมคิดว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยท่านธาริสาเนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้มันมันฟื้นตัวแล้ว
ครับ
ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้การกระตุ้นเลย
ครับ
คือทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ แบบช็อตเดียวเลยคือแบบอย่างขนาดใหญ่นิดนึงเพราะว่าเครื่องจักรสี่เครื่องเนี่ยนะการบริโภคการลงทุนการส่งออกการอะไรมันมันลำบากมากตอนนี้มันมันหยุดชะงักตั้งแต่แปดปีของท่าน
ประยุทธ์
การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลที่ปัจจุบันเนี่ยที่กำลังจะไปเนี่ยนะ
ครับ
แต่นี้ เราก็ต้องการที่จะ start jump start ใช้คำว่า jump start ดีไหม
ครับ
jump start หมายถึงว่าติดเครื่องยนต์ขึ้นมาใหม่ ทีนี้การ jump start เนี่ยมันต้อง jump start ทางฝั่ง demand side ก็คือฝั่งการบริโภคก่อน
ครับ
เพราะว่าทางฝั่ง supply side หมายถึงทางฝั่งเครื่องจักรทางฝั่งเทคโนโลยีทั้งนี้มันไม่ได้ทำง่ายๆเรื่องการ jump start ทางฝั่งที่การบริโภคเนี่ย ถ้าทำแบบจิ๊กจิ๊กจ๊อกๆนะเหมือนกับที่รัฐบาลนี้ทำเนี่ยคนละครึ่งบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
มันก็ดีอยู่แต่มันใช้เวลานานแล้วมันใช้ทีละนิดทีละหน่อย
ครับ
แล้วมันก็ไม่ตรงประเด็นเพราะว่าส่วนใหญ่เราต้องการให้คนทั้งประเทศเนี่ยโดยไม่เรื่องที่รักมักที่ชังไม่มีชนชั้นไม่มีรายได้ว่าคนรวยคนจนเนี่ยจะต้องได้เนี่ยเพราะเป็นหลักการทาง ทางทางทาง รัฐธรรมนูญ
หลักประชาธิปไตยทุกคนเท่าเทียมเสมอภาคกันหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาธิปไตยแต่มันเป็นไปตามเป็นไปตามเป็นไปตามรัฐธรรมนูญด้วยนะต้องทำให้เท่าเทียมนะจะไม่ว่าคุณจะจนจะรวยเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
ดังนั้นเนี่ย digital wallet เนี่ยนะ กระเป๋าเงินที่ digital wallet เนี่ยมันจะเป็นการนโยบายหลักๆที่คือต้องการ jump start ติดเครื่อง ของเครื่องบินเนี่ย ทางเศรษฐกิจให้มันขึ้นให้มันสตาร์ทขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่มีการติดเครื่องอันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงขณะนี้การส่งออกมันถดถอยอย่างรุนแรงแล้วก็อเมริกาเนี่ยน่าจะเข้าสู่ภาวะการ ถดถอยที่เขาเรียก recession ในอีกประมาณไม่ไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยแล้วก็อาจจะรุนแรงด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะกระทบกับเรา
ครับ อืม
ขณะนี้การส่งออกของเราเนี่ยมีอัตราการเพิ่มที่น้อยมากจนถึงติดลบก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลถ้าหากว่าเราเป็นรัฐบาลเนี่ย เราเลยเสนอว่ามันควรจะต้อง jump start อันนี้ข้อที่หนึ่งนะโอเคไหมครับหลักการทำไปทำไมนะ
ครับ มาดูข้อสองไหมอาจารย์ครับ
ข้อที่สองเนี่ย ข้อที่สองก็คือว่า ทำไมมันต้อง jump start แล้วมันจะได้ผลยังไงบ้างนี่มาดูข้อเท็จจริง
อาจารย์เขียนว่า
ขณะนี้เนี่ย
potential growth
potential growth ใช่ครับคือคือคนไทยเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมีความสามารถ
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอาหารไอเรื่องของไอ การเกษตรการอุตสาหกรรมการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ขณะนี้มีกำลังการใช้กำลังการผลิตเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าผมดูตัวเลขเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก หกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงด้วยซ้ำส่วนใหญ่แล้วจะนอนหลับอยู่เพราะว่าไม่มีไม่มีกำลังซื้อเข้ามา
ครับ
เมื่อไม่มีกำลังซื้อเข้ามาเนี่ยเครื่องจักรที่มีอยู่ความสามารถทักษะของคนไทยเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์ ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าทำเต็มที่เป็นเท่าไหร่ เขาเรียกว่า potential growth ศักยภาพเป็นเท่าไหร่ศักยภาพเศรษฐกิจไทยประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าทำเต็มที่นะทีนี้ขณะนี้มันอยู่ที่ประมาณ actual growth อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไปเนี่ยเราจะสูญเสียไปตั้งหลายเปอร์เซ็นต์นะที่ควรจะเป็นใช่ไหม ควรจะควรจะได้มาอีกสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สัก สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อบวกออกมาเนี่ยแต่เราได้แค่สองถึงสองกว่าดังนั้นเราก็ขาดทุนโดยรวมทั้งถ้าเป็นอย่างนี้ไปเศรษฐกิจเราก็จะตกเหวนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ดังนั้นรัฐบาลของของเราเนี่ยที่จะขึ้นมาเนี่ยถ้าหากว่าได้ ได้เป็นรัฐบาลบริหารด้านการแผ่นดินเนี่ยไอ้สิ่งที่ทำต้องทำเฉพาะหน้าเลยในตั้งแต่มกราขึ้นไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ย หลังจากถ้าบรมราชโองการเดือนในเดือนสิงหาแล้วก็เตรียมการต่างๆเนี่ยการ jump start อันเนี้ยจะต้องเริ่มตั้งแต่มกราปีหกเจ็ด มันก็พร้อมกับการที่จะดูแลเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายของการใช้จ่ายของงบประมาณแผ่นดินด้วย เพราะฉะนั้นข้อที่สามเนี่ยนะครับก็คือการ jump start แล้วก็ jump start เพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรมันก็จะลำบากมากข้อที่สี่นะ
ครับ
นะครับมันจะมีผลไหม มีผลต่อเรื่องของนโยบายการเงินการคลังไหมไม่น่าจะมีครับถ้าเข้าใจเรื่องของ Digital Wallet หรือซึ่งมันเป็นโทเค็น คำว่าโทเค็นเนี่ยผมจะเรียนให้ท่านฟังทราบว่ามันเหมือนเราออกคูปองมาอันหนึ่ง นะคูปองหรือจะเรียกเป็น อ่าเป็นตั๋วเงินเป็นคูปองหรือจะเป็น voucher ก็แล้วแต่ว่าให้คุณเอาไปแลกสินค้านะแต่ให้ทำให้ได้ภายในหกเดือนนะครับ แล้วให้แลกแถวบ้านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับอันนี้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็เหมือนได้สิทธิ์โทเค็นคือสิทธิ์นะเรียกมันสิทธิ์ดีไหม
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ใช้ในหกเดือนก็ถือว่าสิทธิ์ที่คุณไม่ต้องการใช้ ทีนี้เราต้องการให้ทุกคนใช้
ครับ
แล้วก็ถ้าถามว่าไม่มีบัตรไม่มีไม่มีไม่มีมือถือได้ไหมได้ สมมติว่ามีบัตรประจำตัวประชาชนไม่ได้สมมติอะถ้ามีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเข้าไปที่ร้านค้าเนี่ย เขาก็ดูบัตรประจำตัวคีย์เข้าไปในเครื่องมือของเขาเนี่ย นะครับทุกร้านค้าก็จะต้องขึ้นทะเบียนกับทางกระทรวงการคลังหรือแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบเช่นธนาคาร ธนาคารกรุงไทยเป็นต้นเนี่ยซึ่งสถานีกรุงไทยก็ดูแลเรื่องคนละครึ่งอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอคีย์ไปปุ๊บเนี่ยร้านค้าทุกร้านค้าก็จะมีเบอร์ของ อ่าขึ้นมาทันทีเลยเขาก็จะรูดให้รูดการ์ดให้รูดรูดเบอร์นี้ให้ว่าคุณลุงคุณป้าจะซื้ออะไรอ๋อจะซื้อน้ำปลาซื้อนั่นซื้อนี่เขาก็รูดให้เลย ก็คือว่าง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทีนี้เราต้องการให้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยคำว่าโทเค็นหรือสิทธิ์อันนี้มันไม่ไปกระทบกับนโยบายการเงินนะครับ
ครับ
ไม่กระทบนะครับ ที่ทางท่านธาริสาพูดเนี่ยว่ามันจะทำให้ก่อให้เกิดหนี้สาธารณะผมว่าไม่น่าจะมีนะ เข้าใจไหมมันเข้าใจไม่ถูกต้องนะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันมาจากไหนเงินนั้นก็มาจากการภาษีอากรที่จะเกิดขึ้นจากกระบวนการอันนี้แหละ
ครับ
ทีนี้การการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่ว่า ให้มีเงินก่อนสี่ถึงทำมันไม่ใช่อย่างนั้นเราคาดว่าว่าในปีหน้าเนี่ยมันเศรษฐกิจจะตกต่ำยังไงมันก็ไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีรายรับภาษีเข้ามาประมาณเป็นแสนกว่าล้านสองแสนล้านได้ อ่าและในในกรณีกรุงไทยหรือการที่หน่วยงานราชการที่ทำเนี่ยเวลาผ่านแบงก์เนี่ย
ครับ
เขาใช้แบงก์ออกตังค์ไปก่อน
อืม
เพราะแบงก์เขามีเงินสำรองของเขาอยู่ไปถึงเงินฝากเงินอะไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่ฝากเงินเนี่ยแบงก์เขาต้องการดอกเบี้ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนว่าเป็นการบริหารเงินเงินสดเท่านั้นเองมันไม่ได้ก่อหนี้สาธารณะ คนละคนละอันนะคนละอันนะจำให้ดีนะอย่างเช่นกรณีธกสเนี่ยโครงการต่างๆเนี่ย รัฐบาลเนี่ยสุดท้ายรัฐบาลก็ตั้งงบประมาณให้กับธกสแต่อันนี้ไม่ใช่ไม่จำเป็นเลย อันนี้เพียงเราออกโทเค็นเนี่ยหรือสิทธิ์อันนี้ให้ปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็เอาอันนี้ไปซื้อของโอเคไหมครับ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าคุณธาริสาเนี่ยอาจจะเป็น ท่านบริหารราชการกระทรวงการธนาคารประเทศไทยแบบแบบเดิมอ่ะ คือท่านมองว่ามันอาจจะกระทบต่อหนึ่งหนี้สาธารณะในทางการคลังซึ่งอันนี้ผมยืนยันว่าไม่กระทบ
ไม่กระทบนะครับ
ถ้าจะมีหนี้สาธารณะนี่เป็นเรื่องของโครงการระยะยาวอื่นนะซึ่งไม่ได้ไม่ไม่ใช่เรื่องของดิจิทัล ไม่ใช่เรื่องของดิจิทัลเกิดนี้นะครับ
ผม อาจารย์
วอลเล็ตอันนี้
อาจารย์ต้องต้องเรื่องนิดหนึ่งผมสงสัยว่าทำไมพวกผู้ว่าธนาคารประเทศไทยทั้งหลายตอนประยุทธ์กู้เงินยี่สิบแปดล้านล้านที่ออกดันเพดานขึ้นมาไม่เห็นออกมาพูดเลยอาจารย์ผมไม่เข้าใจเลยครับ
ครับ ก็ก็ก็คิดว่าตอนนั้นอาจจะ อาจจะเอ่อไม่ไม่ไม่ได้สนใจมั้งเพราะถือว่าท่านประยุทธ์เนี่ยพูดเท่าไหร่ก็ เอ่อก็ไม่ไม่คล้ายๆว่าเป็นฝั่งเดียวกันหรือหรือจะเป็นฝั่งที่ทางฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหลายนี่คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ซึ่งซึ่งก็ผมไม่ได้ไม่ได้ขัดข้องนะที่ท่านประยุทธ์กู้นะ เพียงแต่ว่าที่กู้มาแล้วไปทำอะไรนี่สำคัญกว่า
ถูกต้อง
โอเคไหมท่านประยุทธ์กู้มาเนี่ยหนึ่งล้านล้านกว่าเนี่ยนะที่ตอนที่โควิดนะครับผมดูตัวเลขที่การใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยซึ่งผ่านที่การจัดสรรงบประมาณอันนี้ผ่านที่ไทยไทย
ครับ
T H E I M E เนี่ยสองสภาพัฒน์เป็นคนแจกลูกนะ
ครับ
แล้วก็ตามลงไปดูว่ามันใช้จ่ายอะไรบ้างมันก็เอางบเก่าๆอ่ะที่ที่ของบประมาณแผ่นดินแล้วไม่ได้ เอามาขอจากอันนี้ทั้งหมดมันประมาณเจ็ดแสนล้านนะ
อืม อืม
ถามจริงๆแล้วตอนนี้มีการออกผลออกมาไหมว่าเงินเจ็ดแสนล้านที่ลงไปเนี่ยมันได้อะไรมั่ง
อืม
ส่วนที่เหลือจากเจ็ดล้านก็คือส่วนหนึ่งไปให้ไอ้ กระทรวงสาธารณสุขซึ่งอันนี้ไม่ว่ากันสี่ห้าหมื่นล้านใช่ไหมครับประมาณห้าหมื่นกว่าล้านเรื่องอสมอันนี้โอเคสิ่งที่เหลือเนี่ย ที่เหลือก็แปลกว่าไปคนละครึ่งมั่งอันนั้นอันนี้มั่งซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการกู้เงินโดยไม่ได้อะไร ไม่ไม่มีผลกระทบทางเศรษฐกิจอะไรเลย
ไม่ทำไมไม่ออกมาพูดบ้างทำไมไม่ออกมาพูดบ้าง
เพราะฉะนั้นที่ท่าน เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนเลยว่าเอ่อที่ท่านท่านไปกู้เงินเนี่ยหนึ่งไม่คัดค้านซึ่งผมเองไม่คัดค้านนะสองแต่เอาไปใช้เนี่ยใช้ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ควรจะพูด
อืม
เพราะฉะนั้นในในในกรณีนี้เราก็เอาบทเรียนที่ไม่ดีอันนี้แหละมาดูและทำเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตเป็นต้น โอเคไหมครับ
ถือว่าเป็น
ทีนี้ท่านธาริสาเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเรื่อง Digital Wallet ไม่ไม่เข้าใจเรื่องของโทเค็นและสิทธิ์
อืม
โอเคไหมถ้านึกว่าถ้าเอาเอาเอาคูปองไปให้แล้วจะต้องไปก่อหนี้สาธารณะซึ่งไม่ใช่นะครับ อันนี้ท่านเข้าใจผิดนะ เข้าใจผิดนะครับ ถ้าจะกู้หนี้สาธารณะนี่ก็เป็นเงินกู้เพื่อทำสิ่งที่ก่อสร้างการลงทุนระยะยาวนะไม่ใช่อันนี้ อันนี้การกระตุ้นเฉยๆ มันเป็นการ cash management ของเงินที่มันเหลืออยู่แล้วในระบบ
ครับผม
ที่ฝากอยู่ในธนาคารเท่านั้นครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เป็นเงินสดกับชาวบ้าน ให้เป็นสิทธิเฉยๆ ชาวบ้านก็ไปไปแลกเป็นของสินค้า ทีนี้ผู้ที่ขายทำยังไงทีนี้พอผู้ที่ขายเนี่ยก็สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนใช่ไหมว่าโอเคฉันจะขายของนะฉันก็ตุนของตุนของฉันก็ซื้อของมาทำหรือชาวบ้านบางบางส่วนเนี่ยรวมหัวกันทำตั้งร้านค้าด้วยซ้ำและถามว่าพอซื้อซื้อเสร็จแล้วเนี่ยที่ point of sale เนี่ยเขาก็รูดการ์ดเสร็จใช่ไหมรูดการ์ดเสร็จ เสร็จแล้วก็อาจจะต้องส่งมอบเงินภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับรัฐบาล
ครับ
ตามตามที่ควรจะเป็นนะครับ โอเคไหมครับ
เนี่ย
ส่วนทีนี้พ่อค้าก็อาจจะไปตุนของมาจากร้านห้างใหญ่ได้ไหมได้ ก็ไม่ว่าอะไรครับ โอเคครับ เชิญครับ
ทีนี้อาจารย์ในถ้าเกิดเอาเป็นในรูปธรรมจริงๆก็คือ มันก็คงจะมีแอปคล้ายๆเป๋าตังใช่ไหมอาจารย์แล้วก็
มันอันเดียวกันเลย มันอันเดียวกันแต่เป๋าตังค์อันนี้มันต่างยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้จบกันก็ได้ ถามให้จบเลย
ครับคือผมว่าคนทั่วไปอาจจะอยากจะถามว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงใช้ผ่านแอปเป๋าตังหรือว่าเรามีแอปกรุงไทยอยู่แล้วเรามีแอป KBank อยู่แล้วเราใช้ผ่านตรงนี้ได้เลยหรือเปล่าหรือว่าเราต้องสร้างแอปขึ้นมาใหม่ครับอาจารย์
คือ ไม่ต้องสร้างนะ จริง ๆ แล้วมันอย่างนี้มันมันต่างกันนิดนึงแอปเป๋าตังค์ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ
ครับ
นะเขาทำมาดีกรุงไทยก็แล้วแต่คนละครึ่งเนี่ย
ครับ
ทีนี้สมมติเราใช้คนละครึ่งใช่ไหมไอ้คนละครึ่งเนี่ย วิธีการบริหารฐานข้อมูลของคนละครึ่งเนี่ย เขาทำเขียนโปรแกรมนี้เขาเรียกมันว่าเป็นฐานข้อมูลที่ เอ่อ โน้มน้าวเข้าสู่ศูนย์ศูนย์กลางทั้งหมดหมายถึงว่ารัฐบาลสามารถคุมการ transaction การซื้อขายธุรกรรมเนี่ย
ครับ
ต่อหนึ่งวินาทีเนี่ยอาจจะได้สามสี่สิบล้านครั้ง
ครับ
แต่แต่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันหลังบ้านของมันเนี่ย สมมติเราให้ voucher ไปแล้วเขาไปซื้อของซื้ออะไร ขายของกันแล้วอาจจะส่งส่งของส่งภาษีให้กับรัฐ แล้วก็อาจจะมีการถ้าผู้ขายบางคนต้องการเคลียร์เงินก็ว่าไป แต่ถ้าไม่ต้องการเคลียร์เงินก็ไปซื้อของต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันหลังบ้านมันจะเป็นเขาเรียกว่า distributed ledger ก็เหมือนกับบัญชีอ่ะ
ครับ
เป็นบัญชีที่การกระจายอย่างเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรดีอย่างอย่างที่เป็นประชาธิปไตยดีไหม
ครับ
พูดง่ายๆนะพูดง่ายๆคือไม่ใช่รวมศูนย์เป็นกระจายศูนย์
ครับ
เมื่อเป็นกระจายศูนย์เนี่ยในความเห็นผมสามารถจะทำบล็อกต่างๆได้เนี่ยการจัดการต่างๆแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่ากับไอ้คนละครึ่ง ดังนั้นเนี่ยจะทำให้การใช้จ่ายต่างๆมันคล่องตัวมากกว่าเยอะเลย แล้วผ่านผ่านกรุงไทยไหมผ่านได้ครับ แล้วกลุ่มที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยคุณสมคิดเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าของเราเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ concept เนี่ยมันอาจจะคนละทางของของเดิมที่ทำมันเป็นการรวมศูนย์ของเราเป็นกระจายศูนย์
ครับ
ซึ่งเขาก็กลัวว่ามันจะ transaction แล้วมันจะเป็นอะไรไหมซึ่งไม่ยากหรอก
ผมผม
แล้วก็มาจัดการก็ปรึกษากลุ่มเดิมนี่แหละถ้าจะทำอะไรเนี่ยนะ
ผมว่า ผมว่าไม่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 ยากแล้วก็พฤติกรรมของคนไทยก็ใช้แอปสแกนอยู่แล้ว
ครับ อ่าอ่าสแกนอยู่แล้วสบายมาก
ใช้แอปเป๋าตังอยู่แล้วครับ
ไม่มีปัญหาครับถูกต้อง
ชินชิน ชินมากๆทีนี้อีกสอง
ครับ ทีนี้มันก็ต้องพอพอเป็นแล้วเนี่ยมันเราเราก็ jump start เสร็จใช่ไหม
ครับ
ศักยภาพเติบโตไปเท่าไหร่ล่ะสมมติเราอยากเอ่อ potential growth มันหก หกเปอร์เซ็นต์ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ผมคำนวณไว้เนี่ยอยากให้ได้ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหก หกเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
ที่ท่านเศรษฐาพูดอ่ะ แล้วก็ที่คุณอุ๊งอิ๊งและก็นโยบายพรรคเพื่อไทยนี่ต้องการให้เกิดการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะมันมีรายจ่ายเพื่อการลงทุนรายจ่ายอื่นเยอะแยะมากรวมทั้งเรื่องของนโยบายซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นโยบายหกร้อยบาทสี่ปีเงินค่าเรือนขั้นต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมือหนึ่งเนี่ยเราจ่ายอันนี้เพื่อ jump start ก็จริงพอเครื่องยนต์ติดปุ๊บเนี่ย มันก็จะหมุนไปข้างหน้าสี่เท่าห้าเท่าสี่รอบห้ารอบมันก็จะได้ภาษีเข้ามาภาษีเข้ามาเนี่ยเราก็มีการใช้จ่ายต่อไปแต่ว่า อ่าดิจิทัลวอลเล็ตครั้งเดียวนะหกเดือนครั้งเดียว
ครับ
แล้วครั้งต่อไปก็ไม่ไม่ต้องทำแล้วเครื่องติดแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปสตาร์ทกันอีกเพราะเดี๋ยวมันจะเครื่องมันจะไหม้
เรียนอาจารย์เรียนถามนี้ครับสมมุติบางบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อยากซื้อแท็บเล็ตให้ลูก อยากไปจ่ายค่าไฟที่ติดไว้จากครั้งก่อนๆนี้ทำได้ไหมอาจารย์
ครับ ครับได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ ยกยกเว้นซื้อของผิดกฎหมายนะเออ
โอ้ครับโอเคเยี่ยมเลยครับทีนี้
ได้ครับได้ครับจ่ายจ่ายจ่ายค่าโรงเรียนได้ไหมได้ครับ
ขอ แต่ค่าโรงเรียนเพราะว่าบางทีไปติดติดหนี้ผ่อนชำระค่าเทอมลูกๆอยู่นะครับอาจารย์
ได้ครับ ได้ครับได้ครับแต่โรงเรียนนั้นจะต้องจะต้องมีมี พี โอ เอส นะ Point of Sale นะ มีรูดการ์ดให้ได้นะอืม
ครับ ลูกๆเปิดเทอมซื้อหนังสืออะไรพวกนี้นะครับ
รวมทั้ง ได้ครับซื้อหนังสือโอนให้ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้วครับ
ครับเอาไป
ได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับ
อาจารย์อีกนิดนึง advance ไปหน่อย
ครับ
เอาไปถ่ายของลงจำนำได้ไหมที่จะติด
อ่า เอาจำนำถ้าเขาได้สิเพราะว่าเป็นการถ่ายของของคืนมา
ครับเพราะว่า
ก็เป็นการ มันก็เป็นการใช้จ่ายเพราะโรงจำนำเนี่ยไม่ใช่เอาเอาเงินไปโปะไว้นี่ พอเราเราเอาไปเอาเงินไปให้โรงจำนำเอาสมมติเอานาฬิกาคืนมาใช่ไหม โรงจำนำก็เอาเงินอันนั้นไปหมุนเวียนต่อให้จำนำต่อไป
อาจารย์รู้ไหม
ผมผมก็เอาผมเอาชาวบ้านอาจจะจนมากโรงเรียนเปิดพอดีเอาครกไปจำนำ
ใช่
ก็ได้เงินมาก็ไปหมุนต่ออีกอะนะ
ผมอาจารย์รู้ไหมผมผมเคยหมุนหมุนเงินไม่ทันแล้วอาจารย์เอาคอมพิวเตอร์ไปจำนำครับได้หมื่นห้า
ถูกไหม เออโอเคโอเคเลย
เอออาจจะ
ต้องเป็นเงินเพราะนั้นมันจะให้ชาวบ้านมีทางเลือกเยอะแยะเลย แล้วแล้วซ้ำซ้ำซ้ำมากกว่านั้นนะชาวบ้านก็รวมรวมหัวกันแล้วไปทำร้านค้าเล็กๆด้วย
อาจารย์ ครับอาจารย์
เออคุณนี้
อาจารย์รู้ไหม
อืม
ตามตามบ้านนอกบ้านนาหรือว่าตามห้างเล็กๆเนี่ยเขามีจำนำโทรศัพท์มือถือนะครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
โอ้เนี่ยเอาไปตัดถ่ายจำนำมือถือออกมาใช้เอง
แล้วแต่แล้วแต่คือเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้ได้หมดยกยกเว้นว่าเอาไปเอ่อซื้อของออนไลน์อันนี้ไม่ไม่ได้เพราะมันคุมไม่อยู่
ครับผมผมส่วนส่วนตัวนะอาจารย์ส่วน
เออมันคุมไม่อยู่ว่ามัน ยังไงแล้วเงินเงินออนไลน์มันจะอาจจะวิ่งไปอยู่ที่เอ่อแอปต่างประเทศอย่างนี้เราไม่เห็นด้วย
ส่วนตัวนะอาจารย์ผมเนี่ย
เราอยากให้ของอันนั้นอ่ะมันมันวนเวียนอยู่ในแถวหมู่บ้าน
ครับ
ทีนี้ไอ้ไอ้โรงจำนำเหมือนกันมันต้องอยู่แถวหมู่บ้านนะถ้าไม่มีก็ต้องหาวิธีอื่นนะมันไม่ได้นะ
ครับ
ถูกไหมเราเราอยากให้มันอยู่สี่ตารางสี่กิโลเมตรอ่ะ
ส่วนตัวเนี่ย
นะ แล้วจริงๆเดี๋ยวนี้มันเป็นเมืองไปหมดแล้วตามจริงก็มีตามจริงอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
ส่วนตัวผมนะอาจารย์ผมยังคิดว่าหนึ่งหมื่นนี่ยังน้อยไปนะอาจารย์ต้องสักสองหมื่นครับเพราะว่าเพราะว่า
มันจะพอแล้วครับแค่แค่หนึ่งหมื่นก็จะโดนเขาตำหนิว่าจะเอ่อประชานิยมหนักหนาโอนเงินเป็นห้าแสนห้าหมื่นล้านนะ
คิดว่าเป็นรัฐสวัสดิการนะครับ
ซึ่ง สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันไม่เยอะ ห้าแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยเทียบกับ จี ดี พี สิบเจ็ดล้านล้านเนี่ยนิดเดียวเอง
ครับ
เข้าใจไหมแล้วมันไม่ใช่หายไปเลยมันกลับมาอีก พอใส่ลงไปแล้วมันจะหมุนกลับมา
แล้วอาจารย์นิดเดียวอีกสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบอันอื่น
ครับอีกสองคำถาม
อ่า
อาจารย์ต้องไปตอบกกตด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคือในกกตตามจริงเนี่ยเขาถามมาแล้วเราก็พรรคพรรคเพื่อเพื่อไทยเนี่ยได้นำเสนอไปแล้วนโยบายอันนี้แต่เราอาจจะอธิบายเนี่ย
ครับ ฮะ
ยังไม่ถึงใจพระคุณพระเดชพระคุณท่าน
ครับ
นะเพราะถูกนั่นโจมตีนั่นนี่กกตเขาต้องปฏิบัติหน้าที่เขาถามว่าเออช่วยมาบอกหน่อยสิให้ละเอียดอีกนิดนึง
อืม
อ่าเงินมาจากไหนก็เงินก็อย่างที่ผมพูดเนี่ยอันที่สองขอบเขตเป็นยังไงใช้จ่ายยังไง แล้วมันหน้าตามันเป็นยังไงเขาก็พูดเขียนอธิบายประมาณผมว่าประมาณสองสามหน้าก็จบ
ถ้าถ้าถ้าอาจารย์จะไปตอบกกตก็ตอบแบบในช่องผมนี่ใช่ไหมครับ
แบบนี้ใช่ใช่หนึ่งที่มาของเงิน สองมีความเสี่ยงต่อการเงินการคลังมันไม่มี
ฮะ
ก่อหนี้สาธารณะไหมครับไม่ก่อครับ เยอะไหมครับไม่เยอะครับ
เอาไปทำเอาเอาเอาไปถลุงอย่างอื่นเยอะกว่านี้อาจารย์
เทียบกับจี ดี พี แล้วมีคนได้อะไรไหม ฮะอะไรนะ
เอาไปถลุงอย่างอื่นเยอะกว่านี้ครับ
โอ้โถ ยืมมาหนึ่งล้านล้านถามเยอะที่ได้เป็นประโยชน์นะแค่กระทรวงสาธารณสุขสี่หมื่นห้าพันล้านให้อสมนั่นโอเคนะถ้าให้หมอนะซื้อของนะโอเคครับ แต่ที่เหลือทำยังไงครับผมดูตัวเลขข้างในแล้วครับแต่ละโปรเจกต์อย่างเช่นเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานั่นปลานี่อย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวเลย
อืม
มันไม่เกี่ยวเลยกับงานของไอ้การฟื้นประเทศชาติตามอะไรเนี่ยหลังจากที่มีโควิดเนี่ย มันต้องจัดการใหญ่ๆตอนนั้นถ้าคุณประยุทธ์คิดคิดแบบเราได้นี่นะ วันนี้ก็ไม่ต้องมีแล้ว นะไม่ต้องมีการว่าท่านประยุทธ์ก็เป็นนายกต่อไปเลย
ครับ ต้องเอาลงมาต้องประยุทธ์ลงอาจารย์จะได้มีนโยบายนี้
เออ ไม่มีมันไม่มีมันก็เลยต้องต้องลงมาทำไง ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ลงใกล้เหวนะ
อีก
เพื่อไทยไม่ทำถ้าทำไปแล้วก็โดนถล่มแบบนี้นะแต่ถล่มก็ยิ่งดียิ่งเสียงยิ่งดีในบ้านนอกเนี่ย
อาจารย์
อยู่พอดีตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดดีมากครับ
ครับ อาจารย์วันนี้วันนี้ศรีสุวรรณจรรยาไปบอกว่า ผิดพรบเงินอะไรเงินกุดชุมเหรออาจารย์
โอ้กุดชุมนี่แม่งสมัยไหนผมยังเด็กนะตอนนั้นสามสี่สิบปีแล้วแม่กุดชุม มันอย่างนี้อีกอันหนึ่งเออคุณคุณคุณชีพทำ
ครับ
เขาคืออย่างนี้ที่ผมพูดเมื่อกี้ถ้าเป็น coin นะ
ฮะ
กับโทเก้นคนละอันถ้า coin อย่างเงี้ยเช่นบิตคอย
อือฮึ
อีไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องออกออกเงินออกเงินดิจิทัลตัวใหม่ออกมา
ครับ
อันนี้ไม่มีนะไม่ได้ออกนะครับ ไม่มีนะมันเป็นมันเป็นแค่ voucher เป็นสิทธิ์เฉยๆเขาเรียกว่าโทเก้น ศรีสุวรรณเนี่ย จอมฟ้องก็ดีอยู่ แต่ให้ศึกษาอีกหน่อย เพราะว่า ทำใจฟ้องเร็วไปนิดนึง ผมอยากให้ไปอ่านนะในเรื่องของไอ้เนี่ยกฎหมายเรื่อง digital digital asset อะ
ครับ
นะ digital asset มันมีพระราชบัญญัติของแบงก์ชาติที่ออกเสนอผ่านมาเรียบร้อยแล้วนี่ออกเป็นพระราชพระราชบัญญัติหรือเป็นพระราชกำหนดไม่แน่ใจน่าจะเป็นพระราชบัญญัติเนี่ยชัดเจนนะ ว่าโทเก้นหรือสิทธิ์เนี่ยคืออะไร coin คืออะไร แล้วเงินดิจิทัลคืออะไร
ครับ
สมมุติว่าเพื่อไทยเสนอแล้วออกเป็น coin มานะ coin จริงๆเป็นเงินเป็นอีกสกุลหนึ่งมาเลย เช่นเหมือนกับของไอ้นั่นออกลีบราอย่างเงี้ยเอออย่างนี้ไม่ได้ แต่แน่นอนเพื่อไทยอาจจะโม้พูดไปให้มันดูแล้วสนุกนะสมมติว่าพูดว่าเพื่อไทย coin ใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่ coin นะมันเป็นโทเก้นโทเก้นหมายว่าเป็นสิทธิสิทธิ
ครับ
สิทธิในการเอากระดาษแผ่นเนี้ย ไปแลกเอาของมาในพื้นที่สี่ตารางกิโลเออในพื้นที่สี่กิโล แล้วใช้หกเดือนนะครับ
ผมว่าเพื่อนร่วมชาติของเราอีกหลายสิบล้านคนรออยู่นะครับอาจารย์
นะ ครับ รออยู่ขอให้มั่นใจอันอีกอันนึงนะเพื่อไทยเสนอสามสิบบาทรักษาทุกโรคเกือบตายหนักกว่านี้อีก
รออยู่ ครับ
ไม่มีใครเชื่อเลย ว่าทำได้อะไรเนี่ย โอ้โหต่อต้านทั้งหมอทั้งทุกอย่างเลยนะ แล้วมันเป็นยังไงล่ะมันจบไหม มันยังอยู่อยู่ยงคงกระพันเอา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 ไปขยายผลอีกต่างหาก
ครับ
โอท็อปเป็นยังไงโอท็อป
อ่าโอท็อปโอท็อปนี้อาจารย์เป็นคนรับผิดชอบเลย
อ่า อ่ะ ใช่ผมเป็นคนนั่นเองใช่ถูกต้องแล้วเป็นยังไงยังอยู่ยงคงกระพันเพียงแต่เอาไปแปลแปลงสารจนจะเละเทะแล้วตอนนี้นะ
เป็นคน เป็น founder เลยคนก่อตั้ง ครับ แล้วอาจารย์คำถามสุดท้ายครับอาจารย์คิดว่าหลังจาก
ครับ
หลังจากเงิน เงินหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยกระจายไปถึงห้าสิบล้านคนแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์มันจะเกิดอะไรขึ้นมองไกลๆนิดฮะ
ครับ มันเกิดขึ้นทันทีมันจะเกิดขึ้นขึ้นขนาดใหญ่ของการใช้จ่าย
ครับ
แล้วก็ประชาชนจะฟื้นคืนมาทำมาค้าขาย ประชาชนก็มือหนึ่งก็ทำมาค้าขายไปด้วย อีกมือหนึ่งก็บริโภคไปด้วย เพราะฉะนั้นร้านค้าในหมู่บ้านก็
ครับ
happy
ครับ
ประชาชนอาจจะรวมตัวกันขายของด้วย ซื้อของด้วย
ครับ
นะ แล้วอีกนอกจากนั้นแล้วถามว่าเอ้ยแล้วในเมืองมันได้ได้ในเมืองก็ได้ด้วย แล้วถามร้านค้าใหญ่ได้ไม่ได้ครับ ทุกคนมันก็กลับไปซื้อร้านค้าใหญ่อะนะสุดท้ายนะ
ครับผม
แล้วถ้าจะซื้อปุ๋ยอย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายก็ไปซื้อโรงปุ๋ยจากโรงงานปุ๋ยอ่ะมันก็ได้กันเป็นทอดๆอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องมาคัดค้านเลยถ้า
อาจารย์ครับ ครับผม
ถามว่ามันจะเจ๊งมันไหนมันไม่มีเจ๊งก็ผมบอกแล้วไม่มีไม่มีหนี้สาธารณะ
ครับผม
เออแล้วก็ไม่ไม่รบกวนนโยบายการเงินการคลังด้วยแล้วอีกอย่างสุดท้ายนะ มันเป็นพื้นฐานสำหรับการออก ซี บี ดี ซี Digital Wallet เอ่อ Digital ของแบงก์ชาติเอ่อ Central Bank เอ่อ Digital Digital Coin ซี บี ดี ซี
ครับ
นะซึ่งแบงก์ชาติต้องการออกเงินชื่ออะไรนะเอ่อยี่ห้ออะไรของท่านเงินอะไรที่ภาษาไทยนะเออ
อินทนนท์
อินทนนท์นั่นแหละ สมมติออกคอยตระกูลอินทนนท์มา อันนี้เป็นการทดลองการใช้โทเค็นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบแต่เพียงแต่ไม่ใช่เป็นออก
ครับ
coin ไง
ครับ
หลังจากนั้นพอแบงก์ชาติเห็นว่าเฮ้ยไปได้นี่ว่าแบงก์ชาติก็มั่นใจจะออกอินทนนท์ละต่อไปนี้ก็แบงก์ชาติก็ใช้อินทนนท์หมุนเวียนเวียนมาหมุนไปเวียนมาสบายเลยทีนี้
ครับ ครับ ครับ
เออ โอเคไหม
อาจารย์ครับก็ขอ
แบงก์ชาติก็จะคุมแบงก์ชาติก็จะคุมปริมาณเงินได้ระดับหนึ่งแล้วรวมทั้งเอ่อรวมทั้งก็ให้มีการสัมพันธ์กับนโยบายการคลังสุดท้ายอีกนิดนึง
ครับ ครับ
เอ่อพรรคอันนึงพรรคอันนึงท่านเอ่อผู้หญิงท่านหนึ่งที่เป็นเอ่อนักเอ่อฝ่ายเศรษฐกิจของพรรคพรรคหนึ่งอะนะได้ถามว่ามันจะเกิดเงินเฟ้อไหมโอ้ใช้เงินขนาดนี้ห้าแสนล้านผมเรียนเลยเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าเอ่อ potential growth กับ actual growth มันห่างกันเยอะเราไปหมุนทางด้านอุปสงค์คือทำยังไงให้การ growth ที่การเจริญเติบโตที่เป็นจริงเนี่ยให้มันใกล้กับสิ่งที่มันควรจะเป็นนะ
ครับผม
ศักยภาพซะมันช่วงแรกที่เงินมันไหลไปเยอะเนี่ยสมมติไปสักเดือนละแสนล้านแสนล้านระยะแรกสองสามแสนล้านเนี่ยมันอาจจะเกิด overshoot นิดหนึ่ง overshoot หมายถึงว่าราคาอาจจะพุ่งขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่าพอเครื่องยนต์ติดเนี่ยอุปสงค์และอุปทานมันจะเข้ามาใกล้กันอุปทานทุกคนเห็นโอ้ขายของดีนี่หว่ารีบผลิตกันใหญ่เลยทีนี้เอ๊ะเห็นไหมเรามีการเตรียมสต็อกสต็อกของมันก็จะเกิดความการของก็จะออกมาเยอะเข้ามาในตลาด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าช่วงแรกที่มันอาจจะของแพงขึ้นบ้างสักหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์นะราคานะราคาผู้บริโภคอาจจะจำบ้างแต่ในอีกหกหกเดือนเนี่ยสักเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่มันจะค่อยๆลดลงเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ครับผม ครับครับแฟนรายการทุกท่านครับนี่คือท่านอาจารย์กิตติ ลิ่มสกุล ท่านเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้ก่อตั้งโครงการวันตำบล
ครับครับ
One Product หรือ โอท็อป ณ
ครับครับ
ณ พศนี้สองห้าหกหก
ครับ
ท่านกลับมาสร้าง ดิจิตอลวอลเล็ตให้กับคนไทยอีก อาจารย์ครับ ขอให้อาจารย์อวยพรให้ คนไทยทั่วประเทศในวันสงกรานต์หน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับครับเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ของไทยวันสงกรานต์ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ขอให้ทางทุกคนไทยทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ชื่นชมพรรคเพื่อไทยหรือจะเป็นพรรคใดก็แล้วแต่คือเป็นคนไทยก็แล้วกัน
ครับ
ในทุกท้องที่ท้องจิตขอให้ท่านรักษาสุขภาพมีความสุขแล้วก็เป็นวันครอบครัวให้ใช้เวลาให้เต็มที่เพื่อกลับมา ทำงานต่อไปเพราะว่า ภาวะการข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจมันยุ่งยากมากเลยต้องอดทนนะครับแล้วก็อย่าใช้เงินเยอะเกินไป
ครับ
ที่สำคัญคืออย่า ดื่มแล้วขับดื่มแล้วเมาเมาแล้วขับเนี่ย ผมดรดรกิตติ ลิ่มสกุลในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ขอ อาราธนาสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่ท่านนับถือเนี่ยอวยพรให้ท่านนะครับในช่วงปีใหม่ครับ รวมทั้งท่านชีพธรรมความท่านชีพธรรมด้วยนะครับที่ขอบคุณนะครับ
ครับ
ที่ให้มีมาสัมภาษณ์ผมครับดรกิตติ
ครับ
ลิ่มสกุลครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับผมได้ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ